เป็นอย่างนี้ที่มันเป็นซี่ใช่ไหม
ไม่เป็นซี่อะเป็นสองข้าง ข้างหน้าข้างหลัง
ประกบกัน
ประกบกันแล้วก็มันมีเหมือนกับไอ้สปริงดึงอ่ะ
กันเลยอ่ะเรียกร้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คนเดียวสวัสดีครับ
ออดี้ของสมศักดิ์เหรอ
อ่า
ออฟออฟออฟมาเลื่อนรถหน่อย
งานนี้เขาเรียกงานอะไรครับ
งานทำบุญหาบรรพบุรุษ
ทำบุญกระดูก
ครบรอบครบรอบ
ครบรอบ
ครบรอบปู่ย่าตายายยายายาย
พี่นี่คน
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไปนั่งข้างบนเลย
อืมไปนั่งกันข้างบนกันดี
แม่นิมนต์ไว้สิบโมงนะ
สิบโมงสี่โมงนั่นแหละไปได้ละมั้ง
ไปนี่จะไปเนี่ย
ยังไม่ถึงเลยยังไม่
ยังไม่ถึงเหรอ
ถอยแล้วเอาเข้ามาในนี้เลยก็ได้เดี๋ยวรถที่จอด เจ้าฟาร์มยังไม่มาเลย บอกแล้วมันออกสายเนี่ยรถเต็มถนนนะเช้าวันเสาร์เนี่ยรถเยอะมาทุกวัน
เดี๋ยวรถออกเหรอ
ได้ได้ไม่เปรียบนั่งเลย
ไปสองคันเหรอ
เดี๋ยวมาจากคันนี้เขาต้องขยับหมดเลย
ดีครับ
ไหนแล้วแม่มึง
อยู่บ้านนู้นค่ะเก็บ
มาดู
วายอยู่วุ่นวายวุ่นวาย
ไปกินข้าวกันไป
อันนี้อะไรอันนี้นี่
ดูขนตา ป้าไปเล่นมันป้ามาเร็ว
น้องเป็น introvert
เอ้า
มาเร็วยังไม่
ไอทินมันไปถึงเมืองไหนเว้ยไปเอาไอ้นี่ให้ไอ้ติ๋ว
โอ้ไม่เป็นไรหรอกไม่เขากินช้าอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อน
ตรงนู้นเด็กเต็มเลยเอาเอา
จะช้าถ้าช้าจะได้กินเยอะ
นี่ตามแต่นักเสิร์ชเลยเหรอ
ไม่ได้แล้วเดี๋ยวมึงละ
พักมาแล้ว
เห็นมันหนุ่มไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วอ่ะจำได้
ไอ้ไอ้หมุงไอ้แบบมาลูกหลานน่ะ
บ้านนู้น
เรียกมา
เรียกมาให้หมด
มาพร้อมๆกันกูว่ากูก็ปากกว้างซะด้วย
ทำเองให้ลูกกิน
มาออฟออฟมาหลานมานั่งมานั่งไม่ได้นั่งนะ
แล้ว
ทุจ้าก่อนทุจ้าก่อนนี่ทุจ้าก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก่อนไม่สวัสดีสวัสดีค่ะก่อน
ไม่ไปเอาหลานมาด้วยหลานรอก่อน
สวัสดี เดี๋ยว
ตั้งได้กี่ชั่วโมงเนี่ย
สี่ชั่วโมงกว่า
มาเข้ามาในนี่ลูกเนี่ยมานั่งนี่ก็ได้ไอ้นก นั่งนี่ก็ได้จ้ะ
บอกแกบอก พ่อบอก นก ใส่ขามันจะหาอะไรมาหนุนแล้วก็หนุน บาป เออ ก็จบทุกปีก็จะทุกปี ปีหน้าจะให้มันทำปีหน้าท่องมั่ง ท่องได้แต่ไม่อยากจะทำกลัวพลาดจะไปกลัวทำไมพลาดก็หลวงพ่ออยู่นี่ก็ให้หลวงพ่อมาสอน เป็นประธานในพิธีก็เยอะแยะพิธีของเจ้าของนี่จะมาถาม
ฟังเอาเราจะเอาสั้นๆ
อ้าวพร้อมแล้วก็ตั้งใจบูชาพระกราบพระได้พร้อมเพรียงกัน อิมินาสกาเลนะ พุทธังปูเชมะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทาย
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณัง
มันจะสองวง
ประเคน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 น่ะเราอะ
ผู้ชายมาประเคนกันออกมา
ยกก็ได้ยก มานั่นแหละยกยกขึ้นหัวหัวก่อน ยกจับข้าว
จาน
อาจารย์อาจารย์เนี่ยเราชนชน แล้วอย่าไปจับนะแล้วอย่าไปจับ ชนแค่ชิด
อธิษฐาน
แล้วเอา ขวดแก้วน้ำแก้วแก้วน้ำที่ให้ตัก
ถ่ายแล้วถ่ายรูป
ไม่ถ่ายภาพมั้ง เออแล้วมันเอาออกได้ไหมนะให้น้ำมั่ง
อะไรนะ ว่าอะไรนะ
ส่งไปให้น้าบ้าง
อ๋อเดี๋ยว เดี๋ยวให้ป้าส่งให้ ส่งให้ดูส่งให้ดู
สองอย่างที่สั่งมาจาก ไส้ถั่วก็มาย่าง
ที่องค์ที่มรณะไปเก่งทำไม่อร่อยเก่ง
เรียกเด็กๆมาเปลี่ยนที่น้องเขาจัดการ
มะละกอ ไม่ใช่มะ ไม่เขาไม่กินไงเขาบอกว่ากินตั้งแต่เล็กอ่ะกินตั้งแต่ลูกอ่อนยันลูกแก่ อ่อนๆก็เอาผัดไข่กิน กินยันยอดมันน่ะ
กินยันยอดอ่อนเลยเนี่ย
ยอดก็เอามาต้มกิน
คนอดอยากไม่เยอะหน่อย
ผมก็โอ้ มันก็เป็นเหมือนกันหมดทุกบ้านนั่นแหละ
บางคนก็ไม่เป็นก็มีเป็นกับเรา
เป็นไร
อาจารย์ก็ว่าเมื่อก่อนกินยอดอ่อนยันยัน
เย็นพอก่อนเนี่ยเปิดเข้าเปิดออก
เย็นไม่เป็นไรครับ
ไม่เย็นเลย
เย็นไปตรงนี้จะไม่เคย
เอาไปฟังเสียงครับ
เออแล้วไอติมตักเลย แล้วเดี๋ยวตักไอติมถวายพระแล้ว
มีไอติมถวายพระอีกเหรอ
เออซื้อมาแล้วไม่ ไอติม
ซื้อมาแล้วพระพระต้องได้ฉันใช่ไหม
พี่ตาลเขาซื้อไอติมให้ทาน ไม่ได้กินกันถวายพระมา เหลือกินไป
เหลือให้เด็กกินบ้าง
มันเอามาให้ตั้งเช้าเลย มันไม่อยู่หรอก ว่ามาแล้วไอติมมันรู้จักกันกับ ตาล สั่งให้แม่มา
มันมีโรงไอติมใกล้ๆแถวนี้
อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
นะ
สองปีสามปีแล้วมันสั่งทุกปี
รับก่อน
ยายนาไม่รู้หรอกมันอยู่ตรงไหน
ปีนี้เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
เก้าสิบ
ฮะ เก้าสิบ
เก้าสิบเต็ม
ก็อายุเยอะกว่าแม่แต่
ฮะ
เยอะกว่าแม่
อ่ะเยอะกว่า
ทำไมเยอะกว่า
อาจารย์เขาตายตั้งแต่แปดสิบสี่นู่น
เออ
อาจารย์ประเจือตายอายุเท่ากัน
มีอายุมากที่สุดในรุ่น
เหรอ
อายุมากที่สุดในรุ่น
เออลุงวัวก็ไม่ถึง ไม่ถึงเก้าสิบ แปดสิบกว่า ลุงทิศก็แปดเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดทิศเก้า
ที่เก้าสิบเอ็ด
เออ น้าก็จะเก้าสิบ
ปีนี้เก้าสิบอะไร
ฮะ
เก้าสิบ
ใคร
เก้าสิบเอ็ด
เก้าสิบ
เก้าสิบ
ท้วนๆเหรอ
ท้วน
เก้าสิบต้นต้น
แต่ย่างเก้าเอ็ด
อากีเก้าสิบเอ็ด อากีเก้าสิบเอ็ดตาย
อยู่ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบไม่มีคนพยุงแล้ว
โน่นคุณนายคุณนาย
คุณนายบอกว่า
ไม่เลี้ยง
ไม่เลี้ยง ตัวเองก็เอาไม่ไหว
คุณนาย
ร้อยยี่สิบ
อยู่ร้อยยี่สิบหนูไม่เลี้ยงแม่
เลยน้อยใจไปเลย โอกาสไม่มีคนเลี้ยง
หลายหวานหวานเยอะเลยวันนี้
หวานนักผลไม้
ผลไม้ก็มี ขนมบะบินพระครู ไส้หมู เอามาคนละอย่างคนละอย่าง แล้วก็ ส้มโอ ของเจ้าของ ได้กินลูกแล้ว ไม่ได้ปลูกตะนานแล้วปลูกตะนานได้กินนานเลย
ปีนี้ปีแรกหรือเปล่า
ยายปลูก โอ้ยกูเลิกแล้วกูมีเงินซื้อกิน แกไม่ลดน้ำไปเลยนะเอามึงก็ทำเป็นมึงก็เอาสายวางก็สิ ช่วยแรงอะไรไม่ได้เลยดีอยู่อย่างเดียวถางหญ้าในป่ากระชายกันแล้ว
นิดละหน่อย
นอกจากนั้นยังอื่นใช้ไม่ได้เลยเถียง เถียงลูกเถียงหลาน เราก็ลดน้ำไปหน่อยไปเลยไอ้สายยางเนี่ยเอ้ามึงก็ทำเองสิ มึงจะมาใช้กูได้ยังไง เขาให้มึงมาอยู่ดูแล
กูทำมา กูทำมาแปดสิบกว่าปีแล้วกูไม่รู้
นั่งปวดขาพากันเทศเรื่อยก็โทษไปติดกันเทศท่านเรื่อยเนาะ ติดกันเทศเรื่อยก็เอาก็ต้องเทศต่อแล้ว ก็เหมือนจ้างละครจ้างโขนจ้างหนังมานั่นแหละ แหมร้อง กินน้ำชายังไม่ทันยังหมดเลยเออดนตรีจะเลิกแล้วไปต่อชั่วโมงนี่ก็เหมือนกัน
กูดูแค่ทางบ้านก็พอแล้ว
ท่านประธานเริ่มบ่นก็เริ่มเอวังเลยเรามีแต่ประการราชนี้จบ
น้องขวัญมานี่ลูก
อ่ะ
ไม่นั่งขวางทางลูกหลานเหยียบเอวหัก
เพราะจำเถอะ
ยายยายอ่ะ
ลูกหลานมีกระตังเหยียบเอวเคล็ดเอวนั่นเดี๋ยวก็พาไปหาหมออีก
มาม่าอยู่นี่
กลัวกลัวมันเหยียบแล้วมันไม่พังไปที
นึกว่าเป็นเวรกรรมของเราขานหนีตีนมันไม่พอ ขานหนีไม่ทันไม่ช่วยเหลืออะไรไม่ได้
ในห้องมั้งไปดูดิ
ทำไมล่ะนี่มัน
ยามตามมันจะหวาน
จะต่าง
ตวง งาน
แต่อิ่มกินชุ่มคอ
แล้วก็ลองวัด
เอาไว้ปีหน้า
ที่บ้านยังไม่เปิดนะในบ้านยังมีเลยนะ
พูดถึง
อุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวาเทโลกันติเตสังโฆภะสมโมสุโข
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเต
มานิมยังพันเต
เครื่องสังฆทานนี้ สัปปริวาลานิ ภิกษุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกษุสังโฆ อิมานิ สังฆทานนิ สัปปริวาลานิ ภิกษุสังฆัสสะ อัมหากัง ทีฆรัตตัง ทิตายะ สุขายะ
สาธุ
เอาเข้ามาประเคน คนพวกผู้ชายนะเข้ามา ง่ายๆเข้ามาเข้ามา
เจ๊สงมาคนหนึ่ง
มาเข้ามา
เจ๊สง พร้อมกันเลยนะ
เออพร้อมกันเลย เอานี้ด้วยนี้ด้วย
ก่อน
เข้ามานั่งนั่น เอาถุงด้วย
อย่าแม่ไม่ต้องนะ
เอานี้ด้วยวางวางเขาก็ของมากระจายจายนั่นออกมา
นี่ก็ได้
แดงเอ้า
เรื่องให้ตรงมา
เข้ามาเรื่องให้ตรงเข้ามา
ไปกับปู่ไปกับปู่เอาไอติมมาวางก่อนไอติมมาวางก่อน
ไปกับปู่
เออน้องไปปู่ปะ
เออ
ไปไปไป
น้องไปกับคุณพ่อน้องไปกับคุณพ่อด้วย
ไปกับพ่อไปกับพ่อ
บ้านหมา
จะได้จะได้ท่องเลขเก่งๆไง
อะไร
ไปหาพ่อก่อน มีหลานหลานปู่ ถอยมาถอยมา
อันนี้ถวายเป็นค่าน้ำค่าไฟของสงฆ์ครับ
อ่าอ่าเดี๋ยวตรวจน้ำนะครับตรวจน้ำ
นั่งดูคุณแม่คนกด
เอาเตรียมตรวจน้ำกันนะส่งบุญส่วนกุศลให้ปู่ย่าตายายให้เจ้าที่เจ้าทางให้แม่นางธรณีให้เจ้ากรรมนายเวร
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตารายโย สุขี ที ขายุโก
ภวะเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
จะผมถือขัน
ยันโต โพธิยาโพเทสัตยานังคันติวันตโนเอ วังตวังวิจโย โหหิตยาสุจยมังคะเต อะปะราชิตาปันตังเว สิ เส ปะ
ได้หลายอย่างลูกหลานเยอะๆเลย เท่าไหร่แล้วเก้าสิบเท่าไหร่แล้ว
เก้าสิบพอดี เก้าสิบเอ็ดใช่ไหม
อ้าวพอๆกันกับพ่อผมแหละ
อ่า
พ่อผมก็เก้าเอ็ดเก้าสอง
แต่ ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบแน่นอน
ร้อยยี่สิบต้องประคองตัวเอง